ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับบ่าวปัญญาเช่นเคยครับกับบ่าวปัญญาคนเมืองร้อยเกิดนะครับ กับช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับหรือว่าจะเป็นทางเพจนะครับบ่าวปัญญาครับสวนผักนะครับ Channel นะครับ มาเบิ่งผู้สาวครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับผม อย่างเป็นทางการครับ <laughs> อยู่ดีก็ มานอนโรงพยาบาลครับพี่น้อง มาเบิ่งสาวพยาบาล <laughs> บ่แม่นครับพอดีมีเคสนะครับต้องเข้าผ่าตัดถุงน้ำดีนะครับพี่น้อง บ่าวปัญญาก็สิมาแจ้งนะครับอาจจะ บ่ได้ทำคลิปนะครับบ่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าบ่าวปัญญาก็นอนอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ4มื้อ ประมาณ4มื้อครับ ว่าก็ผ่าตัดมื้อนี้นะครับแล้วพักผ่อนอีก3มื้อนะครับบ่าวปัญญาก็เลย มาแจ้งนะครับบางทีอาจจะว่าเอ้า หายไปไสไปจั่งซี้นะครับเสียไปไสจั่งซี้นะครับ <laughs> ก็ตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลครับพี่น้องนี่สภาพบ่าวปัญญา เนี่ยครับ ก็ยังเป็นห่วงครับเป็นห่วงพี่น้องคือเก่าล่ะครับผม ก็ เป็นห่วงว่าถ้าเราบ่ได้ลงคลิปจั่งซี้นะครับพี่น้องก็สิถามว่าน้อไปทางไหนเนาะครับผม บ่าวปัญญาก็เป็นห่วงอยู่ครับแต่อยู่สวนก็บ่มีคนเบิ่งนำครับ ตอนนี้ถ้าฝนบ่ตกก็ห่วงอยู่ว่า สิรอดบ่น้อผักครับก็บ่าวปัญญาก็ เป็นห่วงทางสวนนำครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วก็สิถ้าฝนบ่ตกภายใน2-3มื้อนี้น่าจะบ่รอดนะครับผักที่ปลูกไว้นะครับ บักอึบ่ปานใดครับแต่ว่าพวกถั่วพวกหยังครับก็น่าจะ หนักอยู่ครับ เพราะว่า บ่าวปัญญาก็สินอนอยู่4มื้อครับ นะ ก็ ผ่าตัดถุงน้ำดีครับสงสัยสิกินซอยจุ๊หลายบ่ครับ <laughs> กินแต่ซอยจุ๊ตับหลายพี่น้อง บัดนี้เขาเลยสิมาผ่าตับบัดทีนี้ครับ <laughs> นะครับ ก็ถือว่า ตื่นเต้นเดะครับพี่น้องผู้ใดเคยเข้าห้องผ่าตัดแหน่ครับ ว่ามันน่าตื่นเต้นเดะ ย้านอยู่นะครับนี่ ให้ถุงน้ำเกลือรอแล้วครับนี่ ให้ถุงน้ำเกลือรอแล้วครับ ตื่นเต้นครับผม ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวปัญญาครับช่วงนี้ก็สิ งดก่อนจัก4มื้อครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปบ่าวปัญญาขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดแหน่เด้อครับฝากกดติดตามบ่าวปัญญานำแหน่นะครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่นะครับ ที่ยังบ่ทันได้ติดตามนะครับบ่าวปัญญาก็ฝากกันเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวปัญญาฝากไว้แค่นี้ก่อนครับมาแจ้งข่าวๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวปัญญาขอคำว่าสวัสดีครับ